สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
สวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญท่านพบความสวยงามของนกฟลามิงโก อาศัยอยู่เป็นฝูงขนาดใหญ่ ซึ่งสถานที่ที่พบนกฟลามิงโกได้มากที่สุดในโลกคือ ทะเลสาบนากูรู ในอุทยานแห่งชาติ ทะเลสาบนากูรู ทางตอนเหนือของประเทศเคนยา ซึ่งมีจำนวนประชากรนกฟลามิงโกมากได้ถึง หนึ่งล้านห้าแสนตัว นกฟลามิงโกเป็นนกที่บินได้เป็นระยะทางไกล และมักบินในเวลากลางคืน ด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และหากมีความจำเป็นต้องบินในเวลากลางวัน ก็จะบินในระดับสูง เพื่อหลบเลี่ยงสัตว์นักล่า ส่วนในทวีปเอเชียสามารถพบได้ที่ทุ่งหญ้าสเตปแถบตอนเหนือของคาซัคสถาน ในภูมิภาคเอเชียกลางเท่านั้น โดยผสมพันธุ์กันในฤดูใบไม้ผลิก่อนอพยพไปที่อื่นท่านไม่ต้องไปไกลถึงเคนยาหรือคาซัคสถาน นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการ เชิญท่านแวะไปชมนกฟลามิงโกสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่